안 녕 하 세 요
안 녕 하 세요 พวกเราอันนี้อันนั้น
อันนี้อันนั้น วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงไม่ใช่เพลงสิ เป็น iKON ไป cover dance นะคะ เพลงจิกจินนะคะ ของรุ่นน้องในค่ายก็คือ TREASURE นั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ก็คือเจอกันมานานแล้วก็ซ้อมเลย
잡 힐 듯 잡히지 않는 신
ว้าว
คิดว่า iKON หมดเลยนะ
기후 같 은 너
แดนเซอร์
월 화수
ชอบสีผม
อ๋อ
목 금
อ่ะ
เปลี่ยนสีผมก่อน
토 일 네 생 각 에 난 미쳐가
วันนั้นเพิ่งซ้อมไปเลย
โอเค มีเวลาได้ซ้อมอยู่
I'm addicted to your love I'm a fire 붙은 이 감정 멈출
โอ
จุน
순 없
้
เน่
어 깊게 빠져 천천히 네 안에 잠기고 싶어 이건 중독이 야
ว้
ว้า
I just can't get enough 난 너를 향해
าว
นี่ไง
다내 전부 all in 헤어나서 You're the one 기
อ๋อ
ว้าวสีผม
다 려왔어 바라볼수록 아름다워 You're the sun 가릴 수 없어 두 눈 이 멀 어
อุ้ยร้องเพลงเองด้วยอ่ะ
너에게로 직진 직진
ว้าว
너에게로 직진 직진
너를 보면 feeling 끊겨
ว้า
너를 위해 피를 흘려 Sit back while I dive into my divine.
ว
เพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอะ
인간은 어쩔 수 없잖아 없어 그냥 직진
ว้า ว
No rules no 지침 앞뒤 안 재고
โอ้ย
เสียงดี
바퀴 돌아가지 내리 맡길
เท่มาก เปลี่ยนแบบท่อนแรป
Can nobody see us 우린 하늘 위
อ๋อ
น่ารักมาก
로 본 능만 일깨워 이성은 저 뒤로 We gon' ride 소리쳐 지구 끝 까지 들리게 내 손 꽉 잡아 no turning back 너에게로 직진 Pedal to the metal
ชอบเสียงจุนเน่มาก
อ๋อน้อง
โอ้ย
เทเชอร์
มาด้วย
น่ารัก
너에게로 직진
ว้าวอ่ะ
ไม่มีแบบเอ้ย
สักหน่อยเหรอ
จอดให้ดู
นี่เธอควรจะพอตอนจบให้ดูหน่อยได้ไหม
สงสัยคนมันเยอะเกินก็เลยแต่กล้องถอยไม่ทันเออ
อ๋อไม่สุด มันในนี่ไม่สุด
ก็คือรวมกันดีมากเลยอะนะ ว วาย จี Family
โอ้ยพี่ขอโทษ มันมันหยุดท่าดีไม่ได้เลย
เออ
พี่ขอโทษแต่คือ มันดีมากเลยทุกคน
อืมใช่แบบความ iKON เต้นกับ
จริง
TREASURE
คือ cover ค่ายตัวเองแล้วหนึ่งตอนนี้
อืมแล้วชอบตรงที่ Bobby แบบเปลี่ยนเนื้อแรปนิดหน่อยด้วยนะเออ
อ่า ใช่มันดูเป็นบ๊อบบี้มาก
ใช่
สุดปัง พี่น้องที่แท้ทรู
อืมแต่สองวงนี้ก็คือแบบ แนวเพลงแบบ ไปในแนวแนวเดียวกันอยู่นะ
อืมใกล้ๆกัน
อืม ดีมาก
ความอะไร
ตอนแรกคิดว่าแค่เต้นเฉยๆแต่อันนี้คือลองลองด้วย
อืมตอนแรกนึกว่าเต้นเฉยๆเหมือนกัน
อืม
เมื่อไหร่ iKON จะ comeback วะ
ยอด ไม่อ่าน
อื
อืม
ม
เริ่มละเริ่ม
น่ารักอ่ะ
เนี่ยที่ย้อมผมกัน นั่นแหละ
อ่า spoil แล้วนะ
เออ
spoil สีผมหนึ่งทรงผมด้วยพี่แกเมื่อกี้นี้
เออทรงผมอีกแต่ทรงผมก็คือนานแล้วทรงนั้น
อืม
อืม แต่บ๊อบบี้มีลูกแล้วนะไม่เหรอคุณพ่อ
เอาโปจีอ่ะ
เออ แต่ชอบ วาย จี ตรงนี้นะตรงที่แบบไม่ว่า
อืม
เออ เพราะอาจจะเพราะ iKON เดย์มาสักพักแล้วไง
อืมอืม
อืม เหมือนแบบทายังอะไรเงี้ยก็คือแต่งงานแล้ว
ใช่อย่างน้อยคือเขาก็ยังมีผลงานให้เราได้ดู
อืม ใช่
เขาไม่ได้หายไปไหนไงทุกคน
ก็คือเราก็ไปติ่งตัวน้อยต่อ น่ารักต้องน่ารักแน่ๆ
จริง
ก็ฝากหน่อยนะคะ iKON นะคะ อันนี้เป็นวิดีโอ cover เพลง JIKJIN ของ TREASURE นะคะมันดีมากทุกคนไปดูได้เลยนะคะในช่อง iKON แล้วก็ฝากช่องเราด้วยนะคะ อันนี้นะนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนอะวันนี้พวกเราก็ไปแล้วบ๊ายบาย